สวัสดีครับแฟนคลับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เมืองทองทีวีช่วง MTUTD LIFESTYLE นี่ขอเกาะหลังกองกลางดาวรุ่งสโมสรเมืองทองของเราในวันว่างๆ มากันที่ SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ เผื่อแฟนคลับเมืองทองของเราหลายๆ คนที่กำลังจะสร้างบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ปรับปรุง หรือซ่อมแซมบ้านจะได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็ไอเดียดีๆนำไปใช้ในการทำบ้านของตัวเองยังไงล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมเฟรม ปัณณวัชร์ โชติจิรชัยธรครับ ใครอยากได้ไอเดียในการตกแต่งบ้านตามผมมาข้างในเลยครับ
SCG Home Experience ยินดีต้อนรับค่ะที่นี่เรามีทั้งหมด
ครับผม
3 ชั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาชมที่ชั้นแรกก่อนเลยโซนนี้ค่ะ
ครับ
โซนแรก Home and Living Solution ค่ะ และในโซนนี้นะคะก็จะเป็นสินค้ารวมถึงสินค้าพร้อมบริการติดตั้งนะคะ ที่มีให้กับลูกค้า
ครับผม
อย่างมุมนี้จะเป็นของ SCG Decor ค่ะ เป็นวัสดุตกแต่งผนังนะคะภายนอก
ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็จะมีวัสดุตกแต่งผนังภายในด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
อย่างมาทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกไม้บัวไม้ซีชาแนลนะคะ ที่สามารถเอาไปดัดแปลงตกแต่งจุดต่างๆของบ้านได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะมีไอเดียให้นะคะ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็จะมีวัสดุตั้งแต่พื้นเลยค่ะ ผนังฝาฝ้านะคะ หลังคา มีทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ คือตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นไม้บัวนะคะ เป็นบัวที่บางทีเราจะเอาไปติดตั้งบนขอบของเชิงชายอะค่ะ ขอบหลังคาข้างบนเนาะ แต่เนี้ยเราเอามาติดตั้งดัดแปลงนะคะ ให้เอามาติดตั้งแนวตั้งอย่างนี้ แล้วก็สลับหน้าหลังกันนะคะ มันก็เลยจะได้ลวดลายอีกแบบหนึ่งเนาะในการที่จะเอามาตกแต่งค่ะ
อ๋อ
มาถึงอีกส่วนหนึ่งของโซนนี้นะคะ เราก็จะมี present ในเรื่องของบ้านประสิทธิภาพ เราก็จะมีตัวระบบนวัตกรรมค่ะ ที่เป็น Active Airflow ช่วยระบายความร้อนในบ้านให้นะคะหรือจะเป็น
ครับผม
Active Air Quality ที่แบบว่าช่วยฟอกอากาศภายในบ้าน รวมถึง ระบบกันเสียงค่ะ มีไหมคะแบบว่าทำห้องสเตอริโอ
ก็มีครับ
อย่างเงี้ยเนาะฟังเพลงเนาะนะคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นระบบกันเสียง อันนี้จะเป็น display ให้ดูแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำให้มาถึงตรงนี้เนาะก็จะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ เป็นนวัตกรรมระบบหลังคาโซล่าค่ะ ก็คืออันนี้จะสามารถที่จะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เนาะเอามาใช้ภายในบ้านได้เลย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ขายดีมากนะคะสำหรับลูกค้าของ SCG ค่ะครบวงจรเลย
ผม
ค่ะมาถึงโซนนี้เนาะโซนนี้จะเป็นโซน
ครับผม
Outdoor and Garden Solution นะคะก็จะเป็นโซนที่อยู่เป็นพื้นที่ภายนอกเนาะ
ครับ
เราก็จะมีบริการจัดสวนให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนที่เป็น Softscape ปลูกต้นไม้นะคะ หรือ Landscape ที่เป็นบล็อกปูพื้นค่ะ ค่ะมาถึงโซนนี้แล้วเนาะเป็นโซน Home and Decor Boutique นะคะโซนนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ภายในบ้านนะคะอาจจะเป็นของตกแต่งบ้านนะคะหรือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านเนาะอันนี้ก็จะมีตั้งแต่แบบเคาน์เตอร์ครัวนะคะอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยหรือว่าจะเป็นโซนของห้องน้ำประตู
ครับ ครับผม อ๋อครับ
อ่างล้างหน้าฝักบัวอย่างเงี้ยนะคะซึ่งโซนนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราขายผ่านออนไลน์
อ๋อ
ตรงนี้เป็นกระจกที่เราดู YouTube ผ่านกระจกตัวนี้ได้
อ๋อครับ
นะคะก็คือสามารถต่อ Wi-Fi ได้นะคะอันนี้เป็น Smart Mirror ค่ะ มาถึงโซนนี้แล้วค่ะ Care Living Solution นะคะจะเป็นโซนที่
ครับผม
มีการออกแบบหรือดีไซน์นะคะแบบสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะหรืออาจจะเป็นรองรับของกลุ่ม
ครับ
Active Elder ค่ะ Active Elder คือผู้สูงอายุที่สามารถดูแลตัวเองได้อยู่นะคะ
อา ครับผม
ซึ่งห้องนี่ตรงนี้เราก็จะมีตัวห้องเลยนะคะจำลองให้ดูว่าในการออกแบบเนี่ยควรใช้อะไรบ้างมาดูเตียงค่ะเตียงตัวนี้ก็จะเป็นเตียงที่สามารถปรับนั่งปรับนอนได้นะคะด้วยรีโมทเลยนอกเหนือจากตัวการตกแต่งวัสดุใช้ในห้องเนี่ยเราจะมีระบบ smart เข้าไปด้วยนะคะส่วนห้องน้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนเนาะพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะมีระบบที่ว่าเป็นเซ็นเซอร์นะคะบางทีเปิดปุ๊บไฟเปิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นการดีไซน์ราวจับนะคะว่าเวลาจะลุกอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีราวจับที่ช่วยพยุงลุกนะคะที่จะติดตั้งอยู่ด้านข้างสุขภัณฑ์ค่ะ
อืมครับ ครับ อ๋อครับ
อันนี้บางทีถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนาะอาจจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะนี่นะคะอย่างตัวนี้ก็จะมีระบบที่มันเป็นตัว SOS
อืม
ก็คือเป็นปุ่มกดความช่วยเหลือใช่เผื่อว่าลื่นล้มหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะวางไว้ใกล้ๆโซนของน้ำนี้นะคะหรือว่าต้องการให้มาช่วยพยุงลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กดได้
ฉุกเฉิน
ค่ะมาถึงโซนทางด้านนี้นะคะก็เป็นโซน SCG Home Selected ค่ะชื่อก็บอกแล้ว
ครับ
Selected เนาะคือเราคัดสรรเอาสินค้าของใช้ในบ้านของตกแต่งบ้านค่ะเอามาไว้ที่โซนนี้เผื่อว่าคุณผู้ชายดูวัสดุอยู่ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณผู้หญิงอาจจะมาเดินช้อปปิ้งในนี้ก็ได้นะคะนอกเหนือจากสินค้าที่ select มาแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีสินค้า smart อยู่ด้วยนะตรงนี้นะคะซึ่งถ้าสนใจในเรื่องของ smart อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีแนะนำให้นะคะพร้อม solution ติดตั้งให้ด้วยเลย มาถึงจุดนี้แล้วค่ะ คือในการที่จะคุยเรื่องบ้านนะคะอาจจะมาใช้พื้นที่ทางด้านนี้ค่ะ Home Inspiration Lounge ค่ะ ในจุดนี้ค่ะมีหลายจุดที่เราจะมีวัสดุของ SCG มาติดตั้งนะคะ อย่างที่เป็นเคาน์เตอร์ของร้านกาแฟเห็นไหมคะ อันนี้ก็ทำมาจากปูนที่ปริ้นออกมานะคะ เราก็จะมีโซนทางด้านนี้อีกนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะสร้างบ้านใหม่แล้วไม่รู้จะคุยกับใครนะคะ เรามีสถาปนิกที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำได้เนาะว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงมีบริการออกแบบบ้านด้วยค่ะ หรือจะเป็นแบบสำเร็จรูป เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ชั้น 2 กันนะคะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นศูนย์เนาะกระเบื้องและสุขภัณฑ์คอตโต้นะคะ อย่างทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัวกระเบื้องที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ลักษณะของเขาก็คือกระเบื้องจะแผ่นใหญ่สวยหรูสวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ก๊อกน้ำนะคะของคอตโต้เนาะเราก็จะมีรุ่นต่างๆ มากมายทางด้านนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ลองนะคะ วางไว้ให้ลูกค้าลอง test นั่งได้ เพราะว่าจริงๆแล้วสุขภัณฑ์มีความสูงที่ต่างกันนะคะ ก็ต้อง test ต้องลองก่อน อยู่บ้านอาจจะอยากมีตกแต่งบ้านนะคะ ตกแต่งบ้านหรือว่าตกแต่งภายใน interior อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นโซนด้านนี้เลย ก็จะเป็นโซนที่มีเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆ ที่เราออกแบบมาได้แบบว่าฟรีสไตล์เลยนะคะทำได้หลายแบบเนาะอย่างตัวนี้ก็จะเป็น โต๊ะนะคะที่สามารถพับเก็บลงไปได้เป็นกล่องธรรมดา หรือว่าจะตั้งขึ้นมาเป็นโต๊ะแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นดีไซน์นะคะ อย่างด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัว โต๊ะเนาะเป็นเคาน์เตอร์หรือว่าชั้นนะคะ ธรรมดาเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะดึงออกมาเป็นโต๊ะได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ในการ ตกแต่งบ้านนะ สวยก็คือเป็นโต๊ะได้ตัวนี้จะช่วยเรื่องในการประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นมุมตัวอย่างห้องแล้วค่ะว่าในการ interior นะคะออกมาแล้วเนาะตกแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีตัวอย่างอยู่นะคะ ให้ลองใช้ได้ก็ดูว่าชอบรูปแบบไหนยังไงเราก็จะไปติดตั้งให้นะคะ ก็มาถึงโซนนี้นะคะ โซนสุดท้ายแล้วก็จะเป็นโซน Home Smile ค่ะ ซึ่งจะเป็นโซนที่รวบรวมเอาผู้รับเหมาอะค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอยากจะต่อเติมบ้านนะคะ อยากให้ผู้รับเหมาเราไปทำให้เลยนะคะ ก็ติดต่อโซนทางด้านนี้ได้ รวมถึงนอกจากผู้รับเหมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ มากมายเลยในบ้านหลังนี้ข้างใน
ที่ SCG Home Experience นี่คือสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของคนทำบ้านนะครับ ทั้งการมอบแรงบันดาลใจ และมอบไอเดียในการทำบ้านให้กับลูกค้า แฟนคลับเมืองทองของเราสามารถใช้เวลาในการเดินเยี่ยมชมเพื่อหาไอเดียในการสร้างบ้าน แล้วก็ปรับปรุงบ้านได้ที่นี่ที่เดียวเลยล่ะครับ เพราะที่นี่ยกบ้านตัวอย่าง ห้องตัวอย่าง อุปกรณ์ทุกอย่างของบ้านมาไว้ที่นี่ทั้งหมดครับ คนรักบ้านเนี่ยต้องบอกเลย ถ้าเกิดมาที่ SCG Home Experience เนี่ยจะเพลินมากๆสำหรับการเดินเยี่ยมชมครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณที่วันนี้พามาทัวร์ SCG Home Experience ครับ
ยินดีเลยค่ะ
สนุกมากๆเลยครับ
ยินดีเลยค่ะเดี๋ยวยังไงแวะมาเยี่ยมชมใหม่ได้เลยนะคะวันหลังถ้ามีโอกาสเนาะนะคะยังไงก็ขอฝากแฟนคลับด้วยนะคะแฟนคลับของเมืองทองนะคะว่าถ้าเกิดอยากสร้างบ้านนะคะปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถแวะมาที่
ได้ครับ ครับผม ครับ
SCG Home Experience ที่นี่ได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาที่นี่นะคะสาขาเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนะคะก็สามารถที่จะไปที่ SCG Home นะคะทั่วประเทศนะคะที่เรามีหรือนะคะไม่สะดวกร้านอีกนะคะอาจจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ scghome.com นะคะก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ได้เหมือนกันค่ะยังไงฝากด้วยนะคะค่ะ
ก็ขอบคุณครับที่พาทัวร์ครับ ก็ว่างๆอย่าลืมไปเชียร์บอลด้วยครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ